ค่ะ Pawinee PPR ช่วงเมนูคีโตวันนี้ขอเอาใจสายหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอนำเสนอคีโตเมนูสายหวานก็คือสตรอเบอรี่ชีสพายคีโตนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยจ้า ส่วนประกอบของเราก็มีสตรอเบอรี่นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมเนาะเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ วิปปิ้งครีมนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม โทษทีค่ะครีมชีสไม่ใช่วิปปิ้งครีมหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมเอ่อวิปปิ้งครีมนะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะ แป้งอัลมอนด์นะคะ ที่เราจะใช้ทำแทนแป้งเนาะแป้งอัลมอนด์เราจะเอาไปคั่วทำเป็นพายนะคะ แป้งอัลมอนด์ประมาณแปดสิบกรัมนะคะอ๋อลืมเอาเนยสดมาด้วยนะคะ มีเนยสดอีกนิดนึงเนาะมาคั่วกับแป้งอัลมอนด์ทำเป็นชีสพายนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะ น้ำตาลอิริทริทอลหรือน้ำตาลแอลกอฮอล์น้ำตาลเทียมนะคะ ที่เราจะใช้ แล้วเราไปลงมือทำกันเลยจ้า go go สตรอเบอรี่นะคะมาละลายน้ำแข็งเนาะตั้งไว้อุณหภูมิห้องนะคะ ละลายน้ำแข็ง จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลอิริทริทอลนะคะ ลงไปนะคะ เราจะใส่น้ำตาลอิริทริทอลลงไปประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ หรือแล้วแต่เพื่อนๆชอบหวานก็ใส่เยอะได้เนาะ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะเสร็จแล้วเราก็ละลายนะคะ แล้วเอาไปเข้าไมโครเวฟให้ทำให้มันละลายขึ้นนะคะ ไปเข้าไมโครเวฟกันจ้ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาแป้งอัลมอนด์นะคะมาคั่วในกระทะเนาะแล้วเราก็ใส่เนยลงไปสามก้อนนะคะสามสิบกรัมนะคะแล้วก็คั่วจนให้ แป้งอัลมอนด์กับเนยละลายรวมกันแล้วก็คั่วจนแห้งเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลอิริทริทอลลงไปเล็กน้อยนะคะแล้วเราก็ลองชิมดูเนาะ เมื่อชิมแล้วรสชาติโอเคก็ใช้ได้เลยจ้า แล้วเราพักแป้งนี้ไว้ก่อนนะคะไปทำอย่างอื่นกันต่อเลยจ้า go go จากนั้นเรามาทำส่วนผสมของตัวครีมชีสนะคะก็ใส่ครีมชีสหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะวิปปิ้งครีมสามช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำตาลอิริทริทอล สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะแล้วแต่ความหวานที่เพื่อนๆชอบๆนะคะตามด้วยกรีกโยเกิร์ตนะคะใส่ส่วนผสมทั้งหมดนี้รวมกันแล้วเราก็ไปตีด้วยเครื่องตีกันเลยจ้า go go ตีให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็มาพักส่วนนี้ไว้นะคะ จากนั้นเราก็เอาถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเอาฐาน crumble pie ของเราที่ทำไว้เนาะ มากรอกใส่ที่ถ้วยกันนะคะ แล้วก็ใช้ ฝาหรือว่าใช้ถ้วยนะคะ กดให้มันแน่นๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ใส่ให้ครบทุกถ้วยเลยนะคะ อันนี้จะทำขายด้วยนะคะ ถ้วยพวกนี้จอยเตรียมมาเนาะ ก็ขนาดหกออนซ์นะคะ เราก็สามารถใช้ได้ประมาณ สูตรนี้ใช้ได้ประมาณสิบถ้วยนะคะ เพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ
ค่ะเพื่อนๆเมื่อเรา เทพายอัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เรามาตัก ชีสที่เราทำไว้ลงใส่ในถ้วยเลยนะคะ ใส่แล้วเราก็ดันยัดยัดเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ทำให้ครบทุกถ้วยเลยเนาะ ค่ะเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ใส่แพ็กเกจของเรานะคะแล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะส่วนตัวนี้เรายังไม่ราดสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะเราก็ wrap ด้วยพลาสติกเนาะ เราไปเข้าช่องฟรีซกันก่อนค่ะ เราด้วยพลาสติก wrap เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเข้าช่องฟรีซกันไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวนะคะแล้วเราค่อยมาราดสตรอเบอรี่กันอีกทีค่ะแช่ตู้เย็นประมาณยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ go go
ค่ะ เมื่อเราไปแช่เย็นไว้ประมาณ ยี่สิบหรือสามสิบ นาทีแล้วก็จะเซ็ตตัวนะคะ เราก็เอาสตรอเบอรี่ที่เราพักไว้ที่เราเอ่อไปกวนไว้เนาะในไมโครเวฟนะคะ เอามาทำการราดหน้ากันเลยจ้า นี่นะคะ แล้วก็ราดลงไปได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราทำกันทุกอันเลยนะคะ นี่นะคะ สตรอเบอรี่ชีสพายของเราจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมจ๊ะ ค่ะ เราก็ใส่แพ็กเกจให้เรียบร้อยดูเก๋ไก๋เนาะค่ะ แล้วเราก็สามารถทำขายได้นะคะ สูตรนี้จอยสามารถทำขายได้ประมาณใส่ถ้วยนะคะ ได้ประมาณ เก้าถึงสิบ ถ้วยนะคะ พอดีถ้วยจอยมีขนาดใหญ่ด้วยนะคะ คะกันไปเนาะ ก็จะได้ประมาณ ถ้าเป็นถ้วยขนาดไซส์เดียวกันนะคะ หกออนซ์นะ ก็จะได้ประมาณ สิบ ถ้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ อันนี้นะคะ นี่จ้า ชิมดูนะคะ อืม อร่อยหวานมันครีมชีสมากเลยค่ะ รับรองอร่อยถูกใจค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ ก่อนไปยังไงคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่บล็อกหน้านะคะ See you bye bye.